สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าเป็นพนักงานของกกตอยู่ บอกเลยว่าหัวข้อนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาด นั่นก็คือเรื่องการเงินของพรรคการเมืองครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎหมายสำคัญในหมวดที่ เจ็ด ที่ว่าด้วยการใช้จ่ายเงินของพรรคการเมืองกัน ซึ่งต้องบอกว่านี่คือหัวใจของความโปร่งใสทางการเมืองเลยล่ะครับ เอาละครับ ในการทบทวนเนื้อหาวันนี้ เราจะไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลย เริ่มจากหลักการพื้นฐานก่อน แล้วไปดูรายละเอียดในมาตรา แปดสิบเจ็ด ว่าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง ต่อด้วยกรณีพิเศษในมาตรา แปดสิบแปด เรื่องการให้เงินสส แล้วก็ไปดูกันว่าใครคือผู้ควบคุมในมาตรา แปดสิบเก้า ก่อนจะสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีครับ ไปกันทีละสเต็ปเลยจะได้เข้าใจง่ายๆครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย หลักการพื้นฐาน เรามาทำความเข้าใจรากฐานของธรรมาภิบาลทางการเงินกันก่อน ว่าตัวกฎหมายเนี่ยเขาวางหลักการตั้งต้นไว้ว่ายังไง คำถามแรกที่สำคัญมากเลยก็คือ เงินและทรัพย์สินของพรรคการเมืองเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ กฎหมายเขากำหนดกรอบวัตถุประสงค์เอาไว้ค่อนข้างชัดเจน และจำกัดมากเลยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เงินของพรรคถูกเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง แต่จะต้องถูกใช้เพื่อดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเท่านั้น โอเค ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเงินต้องใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ แล้วไอ้คำว่าการใช้จ่ายที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะ มาตรา แปดสิบเจ็ด มีคำตอบให้เราแบบชัดๆเลยครับ โดยหลักๆ แล้วนะครับ การใช้จ่ายที่กฎหมายอนุญาตเนี่ยจะแบ่งได้เป็น สาม ก้อนใหญ่ๆ หนึ่ง ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับกิจกรรมทางการเมืองทั่วไปของพรรค สอง คือค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง อันนี้ก็จะเกิดขึ้นช่วงหาเสียง และ สาม ก็คือการบริหารพรรคครับ ซึ่งก็จะเป็นพวกค่าใช้จ่ายทั่วไป อย่างเช่นเงินเดือนพนักงาน หรือว่าค่าเช่าออฟฟิศอะไรแบบนี้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในมาตรา แปดสิบเจ็ด เลยนะครับ และเป็นเหมือนกฎเหล็กที่ไม่มีข้อยกเว้นเลย ก็คือเรื่องความโปร่งใสครับ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ พรรคต้องเปิดเผยทั้งหมด หลักการนี้แหละครับ คือหัวใจของความโปร่งใสเลย เพราะกฎหมายบังคับเลยว่าพรรคต้องเปิดเผยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่เปิดเผยให้สมาชิกพรรครู้นะครับ แต่ต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนด้วย ซึ่งก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กกตกำหนด นี่คือกลไกสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยป้องกันการใช้งบแบบไม่เหมาะสม แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ เอาล่ะครับ เรื่องนี้ก็นำเรามาสู่มาตรา แปดสิบแปด ซึ่งเป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและสำคัญมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นข้อที่มักจะเจอในข้อสอบบ่อยๆ เลย ในมาตรานี้เนี่ยกฎหมายจะมองสองฝั่งเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือผู้ให้ซึ่งก็คือพรรคการเมืองที่มีหน้าที่ต้องรายงานการให้เงินหรือผลประโยชน์ต่างๆ กับสสทุกครั้ง และอีกฝั่งก็คือผู้รับ ซึ่งก็คือตัวสสเอง ที่มีข้อจำกัดในการรับเงินที่เข้มงวดมากๆครับ นี่แหละครับ คือ keyword ของมาตรา แปดสิบแปด เลย ห้ามมิให้รับเงิน โดยไม่มีมูลอันจะอ้างได้ตามกฎหมาย ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเลยก็คือ สสจะรับเงินจากพรรคแบบลอยๆ ไม่มีที่มาที่ไปไม่ได้เด็ดขาด ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการใช้อิทธิพลทางการเงินมาครอบงำการทำงานของสส และที่สำคัญก็คือป้องกันการทุจริตนั่นเองครับ ทีนี้พอมีกฎเกณฑ์เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วใครล่ะ ที่จะเป็นคนรับผิดชอบในการควบคุมเรื่องพวกนี้ จากภายในพรรคเอง ใช่ครับ แล้วใครคือคนที่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบ และควบคุมการใช้จ่ายของพรรคกันแน่ ในมาตรา แปดสิบเก้า มีคำตอบที่ชัดเจนมากครับ และคำตอบก็คือ คณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั่นเองครับ นี่คือผู้ที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงตามกฎหมายเลย ในการตรวจสอบและก็ควบคุมเงินทุนของพรรคให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กฎหมายอนุญาตเท่านั้น ย้ำอีกทีนะครับว่า ประเด็นนี้สำคัญมากๆสำหรับการสอบ ต้องจำให้แม่นเลย เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่ต้องจำให้ขึ้นใจสำหรับหมวดนี้กันดีกว่าครับ ถ้าจะให้สรุปนะครับ กรอบธรรมาภิบาลทางการเงินของพรรคการเมืองในหมวดที่ เจ็ด เนี่ย มีเสาหลักอยู่ สี่ ต้นด้วยกัน คือ หนึ่ง การใช้จ่ายต้องเป็นไปเพื่อกิจกรรมทางการเมือง การเลือกตั้ง และการบริหารพรรคเท่านั้น สอง ต้องเปิดเผยข้อมูลการใช้จ่ายเพื่อการประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณะเสมอ สาม การให้เงินสสมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดและต้องรายงาน และ สี่ คณะกรรมการบริหารพรรคคือผู้รับผิดชอบหลักในการตรวจสอบครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดหนึ่งนะครับว่า การทำความเข้าใจตัวบทกฎหมายเนี่ยเป็นก้าวแรกที่สำคัญ แต่การนำกฎหมายไปบังคับใช้จริงต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดภูมิทัศน์ทางการเมืองของเราอย่างแท้จริง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเตรียมตัวสอบนะครับ